ทุกคนครับตอนนี้นะเราอยู่กันที่รถรางไฟฟ้านะครับของเมืองเพชรบุรีนะครับ ซึ่งที่อยู่ด้านหน้าของเพื่อนนะครับคนนั้นก็จะเป็นเขาวังนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้น cable car เข้าไปข้างบนนะผมเคยขึ้นไปแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะมันก็จบสิ้นภารกิจนะฮะเพื่อนครับก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็ เขาก็จะมีนี่ครับมีจุดที่จะขึ้นรถรางไฟฟ้าฟรีครับ ตรงนั้นนะครับไกลๆก็จะเป็นจุดเช็คอินขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะฮะเดือนมีนานะครับเฉพาะเดือนมีนา
นะฮะสมกับชื่อเมืองที่ชื่อว่าเพชรบุรีเนี่ยไฟไม่ไหม้ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด มีภูเขาสามลูกเป็นเขาสำคัญด้านตะวันตกก็คือเขาเขาวังเขาบันไดอิฐแล้วก็เขาหลวง นอกจากจะเป็นย่านเศรษฐกิจในสมัยโบราณแล้วเนี่ย ในสมัยปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ที่ไฟไหม้ใหญ่เมืองเพชรบุรีเนี่ยย่านนี้ไม่โดนไฟไหม้ พอไม่โดน สองสี่ห้าแปด นะฮะก็ผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปด ปีนะฮะ เอ่อเหตุที่ ไม่โดนไฟไหม้ไปโดยทำให้อาคารบ้านเรือนโบราณเนี่ยยังอยู่อีกเยอะนะครับชี้เป้าให้ครับแล้วท่านก็มาเที่ยวกันเองนะครับเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นปราสาทหินที่อยู่ในพิกัดใต้สุดอยู่เพชรบุรีก็ไปเที่ยวปราสาทหินได้นะครับ กระทัดรัดมาก สิบห้า นาทีนะฮะแต่มีเวลาอยากให้ท่านมาเที่ยวชมนะครับแล้วก็มาสักการะนะฮะ มาช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายครับที่มีอาคารโบราณแล้วก็มีฝาเรือนไทยแบบต่างๆนะครับด้านหลังผมไปสำรวจเนี่ยเหลืออยู่สามแห่งก็คือที่วัดท่าชัยสิริแห่งหนึ่งวัดลาดศรัทธารามที่บ้านลาดแห่งหนึ่งแล้วก็วัดใหญ่แต่วัดใหญ่เนี่ยสมบูรณ์ที่สุด
เราทุกคนนะตอนนี้เราก็มานั่งรถรางเที่ยวกันนะครับ ที่เมืองเพชรนะครับนะครับรถรางนี่ก็อยู่นี่ครับเขาไปจอดข้างๆโน่นนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือวัดใหญ่นะครับ ก็วัดใหญ่นี่ก็มีประวัติความเป็นมายาวนานนะครับ ก็โยนถึงสมัยอยุธยาเลยทีเดียว
ท่านอยากจะขึ้นไปชมศาลาการประเรียนท่านก็ตรงไปข้างหน้านะ กรุงแตกน่ะพระราชวังโดนเผาไปแล้วแต่ว่าอาคารหลังนี้เขาออกมาก่อนที่กรุงจะแตกประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปีดังนั้นเราไม่หาไม่สามารถหาตัวอย่างอาคารที่เป็นอาคาร จริงๆในพระราชวังแล้วแต่ว่าที่นี่ยังอยู่เพราะว่าย้ายมาอย่างที่สามก็คือว่าในแถบ Southeast Asia เนี่ยอาคารที่เป็นเครื่องไม้เหลือไม่มากมันถูกไฟเผาถูกสงครามถูกปลวกถูกมอดดังนั้นแล้วเนี่ยในแถบเนี้ย ในกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยผมคิดว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารขนาดใหญ่ที่ทำด้วยไม้สักแล้วก็น่าจะมีขนาดใหญ่ที่สุด หลังนี้เป็นอาคาร
นะครับ น่าจะหลายร้อยปีแล้วนะ ก็น้องๆนี่ก็กำลังฝึกหัดเพื่อที่จะรำนะฮะนาฏศิลป์
ตัวอุโบสถเนี่ย เทียบกับเขาพระสุเมรุบริเวณที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่เนี่ยก็เท่ากับ ด้านบนเขา
ที่เราอยู่กันที่หน้าโบสถ์นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับทุกคนครับ เสียงเสียงสีครับทางขาวก็คล้ายๆวัดทั่วไปนะ
เรือนไทยนะครับสามารถถอดสลักต่างๆออกมาได้ครับคือหลังนู้นนะฮะหลังคาสีขาวเรียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าท่านไปที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยในพระราชวังโบราณเนี่ยจะไม่มีอาคารเหลืออยู่แล้วแต่อาคารหลังหนึ่งที่เคยอยู่ในพระราชวังโบราณที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยถูกย้ายมาเพชรบุรีในสมัยที่อยุธยายังไม่แตกครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับถือปูนในสมัยรัชกาลที่สี่พอสร้างเสร็จเนี่ยชาวเมืองไม่กล้าขึ้นเพราะว่าไม่เคยรู้ว่าสะพานมันจะสร้างด้วยปูนได้เพราะโบราณสะพานมันสร้างด้วยไม้ใช่ไหมฮะทางเจ้าเมืองเนี่ยก็เลยให้ของฝั่งนี้นะครับเป็นเขตสังฆาวาสและเขตพุทธาวาสของวัดพระพาชัยครับเป็นวัดโบราณอีกหนึ่งวัดนะครับที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็มีฝีมือมีงานช่างนะครับปัจจุบันก็เป็นที่ทำการของกลุ่ม ท่องเที่ยวเมืองเก่าพ่อด้วยละครเสร็จแล้วก็มาแก้บนด้วยละครชาตรีครับ ถ้าหากว่าท่านมาในวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ติดต่อขอเข้าชมได้พระสงฆ์เป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระสุวรรณมุนีหรือหลวงพ่อฉุยนะครับก็กราบสักการะกันได้เขาในถ้ำเป็นศาสนสถานมาตั้งแต่สมัยต้นอยุธยาแล้วมันไม่ได้ถูกตัดใหม่นะครับดังนั้น ในส่วนที่อาจจะเป็นความลำบากสำหรับการ จราจรใน ของวัดติดกันเลยนะฮะ วัดพรหมวิหารกับวัดไตรโลกอย่างที่บอกโหวัดเยอะจริงๆนะครับ เนี่ยก็ยังฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้ ถนนเส้นนี้นะครับมีวัดสำคัญวัดหนึ่งตั้งอยู่คือวัดกำแพงแรงนะครับเป็นปราสาทหินแห่งเดียวของเมืองเพชรบุรี ถ้าหากว่าท่านเคยไปเที่ยวอีสานพนมรุ้งนะฮะหรือว่าพิมายจะเจอปราสาทหินเยอะเลยฮะเพราะว่าอิทธิพลขอมเนี่ยแผ่เข้าไปถึงนะครับแต่ว่าอิทธิพลขอมหรือลพบุรีเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ในแผ่นดินอีสานนะครับยังแพร่ลงมาในภาคกลาง เรามีศาลหลักเมืองที่เป็นเสาหลักเมืองเนี่ยอยู่ที่หน้าเขาวังนะฮะอันนั้นสร้างประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆถึง สามสิบ นะครับแต่ว่าที่เนี่ยบนถนนเส้นนี้นะฮะ มีศาลหลักเมืองที่เป็นพระเทวรูปนะฮะเป็นเทวรูปเป็นหินทรายแกะสลักตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยเป็นหลักเมืองเก่านะครับก็ตั้งอยู่บนถนนเส้นนี้ก็หลักเมืองก็อยู่ไม่ไกลกับพระปรางกำแพงแรงใช่ไหมฮะถ้าหากว่าท่านดูใน Google Earth เนี่ย จะเห็นเลยว่าผังของเมืองเพชรบุรีเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีโบราณมีกำแพงเมืองล้อมและจุดที่เป็นศูนย์กลางของเมืองเนี่ยคือกำแพงแรงปราสาทกำแพงแรงนะครับอันปราสาทกำแพงแรงเนี่ยเป็นเป็นเป็นมหาธาตุที่เป็นศูนย์กลางเมืองในสมัยลพบุรีแต่พอมาถึงสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ย ความสำคัญของปราสาทกำแพงแลนก็ลดลง แล้วก็ไปให้ความสำคัญโดยการสร้างพระปรางมหาธาตุใหม่ที่วัดมหาธาตุดังนั้นแล้วในส่วนของจุดนี้กับจุดนั้นเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละช่วงเวลาคนละช่วงสมัยคนละอำนาจการเมืองของกษัตริย์ในยุคนั้นครับ ครับ ครับพอเราผ่านเฉยๆเราหยุดวัดใหญ่วัดเดียว ตอกริมน้ำนะฮะพาณิชย์เจริญ จอดเลยจอดเลย จอดไม่ได้ เนี่ยท่านท่านเข้าไปนั่งนะเช้าๆนะฮะมีกาแฟมีข้าวแล้วมองวิวเนี่ยมีแม่น้ำเพชรบุรีนะครับมีวัดพลับอยู่ฝั่งตรงข้ามมองไกลออกไปเป็นเขาวังก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจแต่ถ้าหากว่ามาในเวลากลางคืนก็มีก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวตาแดงก็ชมเขาวังที่เปิดไฟได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะ ย้อนกลับขึ้นสะพานพระจอมเกล้าหรือสะพานช้างไปนะครับแล้วเราก็จะวนไปถนนอีกเส้นหนึ่งนี่เป็นคลิปเอ่อทริปเรียกน้ำย่อยครับ พี่โชนกับน้องน้ำมาที่นี่กันเป็นจุดหนึ่ง ใช่นักศึกษานักศึกษาที่มาเรียนที่ผมนะเมื่อก่อนมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนเป็นอุโบสถที่มีสวดทรงสถาปัตยกรรมงดงามกระทัดรัดนะครับเพิ่งบูรณะเสร็จไปไม่นานนี้นะครับเพราะว่า หลังคามันมันร่วงเพราะว่าลิง ลิงลื้อเล่น สระบัวรัตนตรัยตรงข้ามเป็นวัดข่อยนะครับ ติดเสาร์อาทิตย์ ในขณะเดียวกันปีถัดมา
ไปอยู่ลิบๆอยู่เลยครับก็เป็นเขาวังนะครับสามารถขึ้น cable car ไปได้แต่ผมเคยขึ้นไปแล้ว นี่หน้า cable car นะฮะเขาก็จะมี ตัวนี้เลยครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ เขาเรียกว่าเป็นรถถีบสามล้อนะครับของ เขาเรียกเป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นเป็นเอกลักษณ์ของทางเมืองเพชรบุรีครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะฮะตาลโตนดนะครับ ใครก็รู้นะครับว่าตาลโตนดอยู่คู่กับเพชรบุรีอยู่แล้ว ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับของ นครคีรีนะครับตัวเขาวัง เพชรบุรีนะครับเมืองเพชรบุรี